อย่างแรก
ส้มตำจะเปิดร้านเร็วๆนี้บอกเขา
โดยเซฟเมา
ส้มตำจะเปิดร้านแล้วครับ
แล้วเดือนนี้มียี่สิบแปด
นี่ไปฮอดใจในลูกพี่ไม่เห็นหน้าเห็นตาว่ะเช้าๆเนาะ
ตกลงมาแล้ว ไป
หัวหน้าหัวหน้า <laughs> จำว่าได้วะ
สนาม
อืม
เราไปทุก
กีฬา
เราไปทุกทุกมุมเมืองเลยนะ
ครบเลยมั้ง รถทอดบกสสาม
ไทยคุณอภิษ ก่อนคุณธรรมนะครับ ผมเป็นคนชั่วตลอดกาลไม่ต้องเป็นปี
อ่ะไปแล้วอ่ะพี่
นะ
ของหวานก่อน
มันเริ่มกินสองรอบถูกไหมครับ
แต่ว่าหน้าตาหวานแล้ว
ฮะ
หวานแล้ว
อะไรหวานเลือดเหรอ
พี่ก๊อฟมันให้หนูไปบริจาคเลือด ให้บ้านนั้นอยู่
อ๋อได้ไหม
หนูนอนน้อย ตั้งแต่แฟนป่วยนอนน้อยทุกวัน
อืม
สามเดือนเนี่ย นอนน้อยทุกวัน แต่เจ้าของนี่สิตายแล้ว
เอา เอาเอาเท่าที่ไหว
ก็เลยว่าไปน่าจะไปบริจาคไม่ได้เพราะว่า
บริจาคมันต้องนอน
นะ
ขั้นต่ำแปดชั่วโมงอ่ะ
ใช่ไม่ต้องพักพักผ่อนเต็มที่
ใช่ใช่นี่พี่ จ้ะไปแล้ว อันเนี้ยพี่กลับดึกไงจากเคยพี่กลับหัวค่ำทุ่มหนึ่งใช่ไหม ก็ต้องแบบ
ช่วงนี้กลับดึก
อะไรนะ
ช่วงนี้เธอกลับดึก
ใช่เพราะว่าหนูต้องเที่ยวไปรับส่งแฟนไปฟอกเลือดเนาะ แต่ขับรถเองไม่ได้
อืม
คนเดียว
เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหวอย่าไปอันนั้นมันมาก
เพราะว่าสามเดือนแล้วเนี่ยโหมมาตั้งแต่ธันวา ตอนนั้นกลับตอนนั้นไปวิ่งดอกไม้กลับตีหนึ่งไอแอร์ไอไอบี้ไปไปบอกไอแอร์แอร์เลยทักมาถาม
อืม
ตีนึง
ไปกินกาแฟหน่อยนะ
ก็เมื่อวานนี้ ป่าป่าก็ไปไปถามหาแกอยู่ ไปไปส่งดอกไม้ร้านไหน
ดอกไม้เชียงใหม่
ไอ้ร้านเก่าเหรอที่เขาผูก
ที่หนูเคยไปอ่ะ
เอ่อที่เขาผูกเราไว้เลยใช่ไหม
ก็ถามว่าถูกลงไหมเขาก็เขาก็ถามว่าคนเก่าลงไหมก็ลงไออาร์ตไง อาร์ตมันลงไม่ให้เลย
อืม อืม
แต่ว่าปีนี้
เราก็ให้ยังไงพี่
อ่าในเมืองแปดสิบ เรารับเรารับแปดสิบบิลละแปดสิบ นอกเมืองก็ร้อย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 
คำว่าในเมืองเนี่ยกี่กิโลจากร้านมันไปกี่กิโล
จากร้านเขาไป ทางนี้น่าจะสุดแค่โรงพยาบาลศูนย์ แปดสิบด้านหลังโรงพยาบาล
ไม่ไม่
โอ้ย
ศูนย์ได้ร้อยหนึ่ง
ไม่ไกลไม่ไกลเป็นจะเอา
เลยลาดร้อยหนึ่ง
เที่ยวหน้าเอาผู้ป่าไปลงด้วย
ได้ก็เที่ยวเที่ยวนี้นี่ปองก็ไม่ได้
เอาเหรอ
ก็เหมือนกับว่าเซตนี้ไม่มีใครออกไง คนเก่าไม่มีใครออก
อ๋อ มันมันเอาคนเก่าไว้ก่อน
ก็คือเขาก็ถามในกลุ่มว่ามีเอ่อ ใครมีอ่าไปเอาใบคิวใครไม่ไปเอาตัด
อืม อ๋อ
ดีกว่าแรงงานอีก
หนูวิ่งสิบสามกับวิ่งสิบสี่ได้ค่ายาแฟนพอดี
ได้ได้ได้กี่รอบ
สี่สิบห้าช่อหนูอัด
ไป
ไออาร์ตมันอัดให้หนูอะเพราะว่าอาร์ตมันรู้ว่าหนูจะใช้ตังค่ายาแฟน มันอัดให้ตั้งแต่วันที่สิบสามเว้ยเท่าไหร่นะ
โอ้หลายพันด้วย
สี่สิบห้ารอบ คูณแปดสิบ
แปดได้
แม่สี่ห้าพัน
สามพันเจ็ด
อืมสองวัน
สิบสามช่วงบ่ายๆแล้วสิบสามไม่ค่อยมี สิบสี่หนูก็อัดยาวตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตีหนึ่งแหละ
โอ้ที่หนึ่งยังมีส่ง
ร้านอาหาร คือสุดท้ายแล้วพอพวกนั้นพากันกลับกันทุ่มหนึ่งใช่ไหมทุ่มสองทุ่ม
อ่า เขาก็เลย
หนูก็อยู่รอ
ส่งงานให้แกให้เธออย่างเดียวเลย
รอสปาใช่ อาร์ตเดินโทรตามเลยอาร์ตโทรส่งแล้วรีบมาส่งแล้วรีบมา
มันหลายคนไงต้องส่ง
ไอ้เก่งอ่ะที่อยู่ผู้เป็นผู้จัดการอยู่แม็กอ่ะ
อ่า
สี่พันสอง
ว่า
สี่พันสองนอกนั้นก็ได้นอกนั้นคนวิ่งคนที่วิ่งสิบสี่วันเดียวอ่ะ
ชั้นสองได้ ได้เท่า
ได้คนละสองพันกว่าหมดเลย
ได้ทั้งอาทิตย์
แล้วคนที่วิ่งสิบสี่เช้านะสิบสี่เช้าประมาณเจ็ดแปดโมงอ่ะจนถึงหกโมงทุ่มหนึ่งอ่ะได้คนละสองพันกว่า
โอ้แมน
ขนาดขนาดค่ารอบก็แสดงว่าเขา ขายดอกไม้ได้เป็นล้าน
อ่ะหนอมใช่ปีที่แล้วแกขายได้ล้านกว่าล้านเนี่ยแต่ปีเนี้ยหกร้อยกว่าช่อ
เออ
แต่ปีนี้เห็นเห็นคนคนสั่งเยอะนะสั่ง
สุดยอด
ใช่ใช่
ดอกไม้เยอะขายดีปีนี้
ดอกไม้เขาสวย ไปก่อนนะจ๊ะ
ปีไหนว่าปลาก็ได้แรงอยู่ เนี่ย ไปลงไว้ จำไม่ได้
เยอะสุดเยอะสุดเท่าไหร่รู้ป่ะ คนวิ่งดอกไม้เยอะสุดอะรถรถยนต์ เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดเออพูดถึงหน้าเอารถมาวิ่งนะ
ต่างต่างอำเภออะ
อืม
ต่างอำเภอต่างจังหวัด
อืม
เจ็ดพันสอง ได้เจ็ดพันสองเจ็ดพันสี่นี่แหละ
โอ้
ใช่
มึงเอารถมึงมาแรงเลย
เจ็ดพันกว่าบาท
ก็ก็บางคน
ออกไปเลยทีละห้าหกช่อ
อ่า
เออ
บางคนเขารับสี่ห้าเที่ยวแล้วก็ออกไปที่ครั้งหนึ่ง
เอารถมึงไปเลย
ใช่ใช่ใช่มันจะมีรถยนต์ต่างจังหวัด
ใช่
ปีนา
กับรถยนต์ในเมือง
ปีนาคัน ยูล่ะก็ เดี๋ยวป๋าลงทะเบียนให้
บางคนว่าไม่คุ้มอะไม่คุ้มหรอกแต่ว่าออกไปทีนึงอะช่อนั้นอะเราเราเป็นพันแล้วไหมใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่คุ้มมันก็เฉลี่ยกันใกล้ๆ
ใช่แต่วันหนึ่งหาได้ขนาดนั้นก็คุ้มแหละ
วันหนึ่งหาได้สักสามพันก็คุ้มแล้วมึงจะเอาจากไหน
ใช่
ไปวะป๋าจะลงทะเบียนไว้ให้ เดี๋ยวป๋าจะช่วยครับ
<laughs> ก็ถ้าสองคนกำลังดีคนหนึ่งขับคนหนึ่งไปเดิน
เจ็บ เจ็บ ไกลไกลสุด ร้านมันคือได้บอกไหมเก๋ได้ถามไหมว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ถามนะว่า
ว่าไกลสุด
แล้วแต่ลูกค้า
ไม่บอกอยากรู้ซื้อว่าไกลสุดมันส่ง
ไม่มั่นใจว่าไปไหนอ่ะแต่ว่าต่างอำเภอก็เยอะ
อืม ไม่ถ้าอำเภอไม่น่ากลัว
ใช่ใช่
อำเภอขอนแก่นเต็มที่ ส่งไกลเต็มที่ห้าสิบหกสิบโล
เต็มที่กับภูเวียงครับ
อ่า
มอเตอร์ไซค์ก็สูงสุดสี่สี่พันสองแล้วล่ะ
เต็มที่กับภูเวียง
ห้าห้าสิบโลไปยังก็มันมันมันก็ได้ค่ารอบคุ้มอ่ะเอาล่ะเอายิ่งเอารถไปยิ่ง
ถ้าเกิดไม่ซีเรียสอะไรอ่ะ
อ่า
สักสิบห้าช่อก็ได้แล้วพันกว่าบาท
ใช่
แต่ว่าร้านอื่นไม่รู้เขาให้เท่าไหร่นะ แต่ว่าออเดอร์ร้านนี้เขามันเยอะอะ
ร้านอื่นมีด้วยเหรอ
นี่ร้านต่อยหน้าวัดหนองแวงอะ
ใช่
เออหน้าต่อยกับมีมอเตอร์ไซค์จอดเต็มอยู่
ร้านต่อย เป็นไลน์แมน ใช่ไหมไอ้พวกไลน์แมน
ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นมอเออ
ไลน์แมนแฟรี่ ไลน์แมนแฟรี่ไปจอดกัน
เราก็เราก็เคยวิ่งจากเชียงใหม่เนาะ
แล้วก็เลย เลยเลยหนองแวงไปอีกก็มี
อ่า
อ่าก็มีหลายร้านตรงนี้ก็เยอะมารอชมเยอะ
ใช่ไหมหลายร้าน แต่ที่ว่าของเชียงใหม่อะออเดอร์เยอะ
แต่ว่าของเชียงใหม่ดอกไม้สวย
ไปแล้วป้าสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็ไป
อ่าถึงโอ๊ย
เดี๋ยวก็ไป
แซ่บขนาดแซ่บจริงๆนะ
เดี๋ยวก็ไปร้านยายจะโทรหา
จ้า วันนี้ไม่ทันได้วันนี้ไม่ทันได้ไปวันนี้ก็เรียกไปกินกาแฟอยู่
สีสากสากเข้าไปเลยเนาะ
น้องแอร์บอกใช่ไหมหนูกลับดึก
ใช่ แล้วป๋าก็ถามด้วยไงเห็นไอ้เอ๋มันมามากินข้าวร้านหรือเปล่า